Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม 2023 ซีรีส์ ถูกรักอย่างท่วมท้น วันที่ 6 คลื่นลมและศิลา ไม่ว่าใครก็ไม่อาจควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา หรือสิ่งที่ผู้อื่นพูดเกี่ยวกับเราได้ แต่เมื่อเป็นเรื่องของการกระทำ เราทั้งหลายล้วนมีพลังแห่งการเลือก ซึ่งนั่นหมายความว่าเราควบคุมและเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างไร ชาลส์ สเปอร์เจียน นักประกาศและเทศนาชาวอังกฤษกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้เรียนรู้วิธีการจุมพิตคลื่นลมที่ซัดข้าพเจ้าเข้ากับหินผา นี่คือการตอบสนองที่แปลกใหม่ และคาดไม่ถึงต่อสถานการณ์ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอย่างไม่ทันตั้งตัว ใน1เปโตรบทที่ 4 ข้อที่ 12 ถึง 13 ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่าน เพื่อทดสอบพวกท่านนั้น ราวกับว่าสิ่งประหลาดเกิดกับพวกท่าน แต่จงชื่นชมยินดีเสมอ ที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏ พวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น สเปอร์เจียนไม่ได้กำลังพูดถึงโขดหินตามชายฝั่งทะเล แต่กำลังพูดถึงศิลาอันมั่นคงคือพระเยซูคริสต์ แต่ละวันคือโอกาสใหม่ๆ ที่จะกำหนดว่าเรากำลังตอบสนองต่อคลื่นลมของชีวิตอย่างไร หากเรามัวแต่ตั้งป้อมปราการแห่งความหยิ่งขึ้นในใจ แล้วทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาจะกลายเป็นปัญหาสำหรับชีวิต แต่ถ้าหากเราถ่อมใจของเราลง การทดสอบที่เกิดขึ้นก็จะเป็นโอกาสให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราให้ลึกลง และเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระเจ้ายิ่งขึ้น พระเยซูทรงเป็นประตูทางแคบที่นำสู่ชีวิตบริบูรณ์ แต่เพียงเพราะนั่นเป็นทางเดียว ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ง่ายหรือสะดวกราบรื่น หลายคนถกเถียงกันว่า พระเจ้าอยากให้ทุกคนรอดไหม ซึ่งแน่นอนว่าพระองค์ปรารถนาให้ทุกคนรอด คำเชื้อเชิญของพระองค์จึงมีเพื่อทุกคนบนโลก ทางนั้นได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว แต่การเลือกเป็นของเรา เส้นทางไหนที่เราจะก้าวไป พระเยซูจะไม่ทรงบังคับใครให้ก้าวผ่านประตูแคบของพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงโกหกถึงราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเราเดินติดตามพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงบอกว่าเส้นทางนั้นง่ายดาย พระองค์ทรงรู้ว่าทางนั้นเป็นทางที่ยาก เพราะพระองค์ได้ทรงนำหน้าเราไป และทรงเป็นผู้นั้นที่เชื้อเชิญเราให้เดินติดตามพระองค์ ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 13 ถึง 14 จงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศ และคนทั้งหลายที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะประตูที่แคบและทางที่ลำบากนั้นนำไปสู่ชีวิต และพวกที่หาพบก็มีน้อย ความท้าทายของชีวิตจะเปิดเผยให้เราเห็นว่า เราเป็นตัวจริงหรือไม่ แต่มันไม่ได้กำหนดตัวตนของเราแต่อย่างใด เพราะอัตลักษณ์ของเรานั้นถูกวางไว้ในพระคริสต์และขึ้นอยู่กับสิ่งที่พระองค์ทรงทำ ไม่ใช่สิ่งที่เราทำหรือเคยทำแต่อย่างใด เราจึงวางใจในความสว่างและความจริงที่นำหน้าชีวิตเราอย่างสัตย์ซื่อนี้ได้ พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และทรงเป็นแหล่งแห่งความจริงทั้งปวง ความสว่างจะส่องให้มองเห็น และความจริงจะมั่นคงไม่เคยเปลี่ยน ความจริงของพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือแปรเปลี่ยน แม้ความสมดุลของอำนาจและความคิดของมนุษย์จะผันแปร ความจริงนั้นไม่เพียงแค่ยาวนาน แต่เป็นนิรันดร์ หนทางสู่พระเจ้าพระบิดา เริ่มต้นที่ประตูบานนี้ คือพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา และในมาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 34 พระองค์จึงทรงเรียกฝูงชนกับพวกสาวกให้เข้ามา แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะตามเรามา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ อะไรคือคลื่นลมที่เข้ามาในวันนี้ เราจะตอบสนองอย่างไรต่อคลื่นลม เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสในการเป็นเหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราตอบสนองได้ตามน้ำพระทัย แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ยาก ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือคลื่นลมและพายุร้ายทั้งปวง เราขอนิ่งอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้มีกำลังที่จะตอบสนองต่อคลื่นลม แห่งความท้าทายที่เข้ามา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้เรามีกำลังในการตอบสนองอย่างถูกต้อง ให้เราถ่อมใจและยอมให้พระองค์ ใช้ทุกความท้าทาย เพื่อเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน